สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้ออ่า จากนี้ คนที่คุณคบหาเนี่ย เขาจะให้สถานะคุณอย่างไรนะคะ แล้วเขาจะอุปถัมภ์คุณไหมนะ นับจากนี้เนี่ย คนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ย เขาจะให้สถานะคุณอย่างไร แล้วเขาจะอุปถัมภ์คุณไหมนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ วันนี้องค์ชายองค์หญิง นอนแล้วล่ะค่ะ <laughs> เนื่องจากว่าอากาศหนาว อากาศเย็นๆ ก็เลยนอนหลับ แต่แต่แต่หัวค่ำเลย ข้างนอกก็เหมือนฝนจะตก อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า จากนี้ไปเนี่ยเขาจะให้สถานะคุณอย่างไร และเขาจะอุปถัมภ์คุณไหม เพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะ อ่า ดูสิ สามไม้เท้า The Star The Emperor อืม อ๋อ The Hierophant นะคะ The Fool ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ มีมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงเนาะ บางคนอาจจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะสูงส่งเลยแหละ เอ่อ ชีวิตเขาเนี่ยเหมือนกับ การทำงานของเขาอ่ะมันมีกฎระเบียบอะไรมากมายในชีวิตตลอด การที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขามองมองการไกลนะ มองไปข้างหน้าว่า ถ้าเขาเลือกที่จะอยู่กับคุณเนี่ย เขาอยากอยู่กับคุณแบบสบายๆนะ คือสถานะแบบว่า ชิลๆอ่ะ คบกันแบบสบายๆ อยู่ด้วยกันแบบสบายๆ อยู่ด้วยกันแบบเข้าอกเข้าใจกัน เออ อยู่ด้วยกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี อ่า แต่เขาไม่ไม่ไม่ชอบความกดดันนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากได้รักแบบที่ว่า จะต้องมากดดันกันและกัน จะต้องมาอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะต้องมากินข้าวด้วยกันทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ เขาต้องการแบบว่า เออ ถ้าเขาไปทำงาน คุณก็เลือกที่จะเชื่อใจเขา หรือคุณจะอยู่เป็นแม่บ้านเฉยๆก็ได้ ดูแลบ้านเรือนก็ได้ เออ แล้วก็อยู่กันแบบไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของยศศักดิ์อะไรมากมายนะ ไม่ต้องไปผูกติดเรื่องเหล่านั้นนะคะ เขาต้องการคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขาอยู่ด้วยแล้วเขาคุยกันได้ทุกเรื่อง อยู่ด้วยแล้วเป็นกันเอง คืออย่าไปนั่งกินข้าววันไหน อยากจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วไปนั่งนั่งกินข้าวด้วยกันข้างทางข้างถนนอะไรเงี้ย เออ แบบก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะไรเงี้ย ก็กินได้อะไรแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหอาหารเลิศหรูโรงแรมห้าดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องการลักษณะแบบนี้ เอ่อ ถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้ได้ เขาแบบสบายสบายเลยนะ สถานะที่เขาจะให้คุณได้เนี่ยเป็นสถานะที่ค่อนข้างจะมั่นคงเลยแหละ เป็นสถานะที่รู้จักกันในกลุ่มกลุ่มของผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือถูกต้องตามประเพณีนะคะ พ่อแม่รับรู้กันนะคะ <coughs> แล้วเขาก็วางแผนชีวิตด้วยนะ เหมือนกับว่าชีวิตจะต้องให้อิสระกันและกันน่ะ ชีวิตเหมือนกับต่างคนต่างแบบมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ ไม่ไม่ไม่ต้องมาจำกัด ไม่ต้องมาคอยควบคุม เอ่อไม่ต้องมาคอยบังคับกันนะไม่ต้องมาคอยแบบว่าจุกจิกเอ่อจุกจิกตลอดเวลา เขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้ แต่แต่ตัวเขาเองน่ะกลับเป็นคนขี้จุกขี้จิกนะ เอา <laughs> เขาเป็นคนขี้จุกขี้จิกขี้หึงขี้หวง แต่เขาไม่อยากให้คุณเป็นแบบเขา อืม เขาอยากให้คุณเป็นคนที่แบบเข้าใจเขาอะค่ะ อยู่แบบสบายๆ อยู่แบบไม่ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรนะคะเอาง่ายๆ เหมือนกับเขาอยู่กับคุณแล้วเขาจะรู้สึกสบายใจเป็นตัวของตัวเอง แสดงอารมณ์ แสดงการแต่งกาย แสดงคำพูด หัวเราะยิ้มล่าทุกอย่างได้อย่างเป็นธรรมชาติ อืม เขาต้องการแบบนี้นะ ถ้าคุณสามารถทำให้เขาแบบนี้ได้ รับรองได้เลยค่ะว่าสถานะที่เขาจะให้คุณเนี่ยมันเป็นสถานะที่มั่นคงเลยแหละ อยู่ด้วยกันแบบว่ามีความสุขไปได้ตลอดรอดฝั่งอ่ะ อืม โอ้ย ดูเหมือนว่าเขาอยากจะให้คุณเข้ากับลูกหลานเขาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตัวคุณหรือตัวเขายังไม่มีบุตรเนี่ย ตัวเขาก็เหมือนกับปรารถนาน่ะ อยากจะให้คุณน่ะมีบุตรให้เขาด้วย แล้วก็ปรารถนาอาจจะอยากให้คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็น working woman เป็นคนที่ทำงานหาเลี้ยงชีพอยู่กับตัวอยู่แล้วเนี่ย บางทีเขาอยากให้คุณมีเวลาในการที่จะมาดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลบุตรหลาน ดูแลจัดการบ้านช่องอะไรให้มันเรียบร้อยตามประสาแม่บ้านนะคะ คือเหมือนเขามองหาคนที่เป็นลักษณะแบบนั้น เขาอาจจะไม่ได้มองหาผู้หญิงที่ทำงานเก่ง เพราะตัวเขาเองงานเขามั่นคงอยู่แล้ว สลับตัวตนได้นะ จะเป็นผู้ชายผู้หญิงสลับตัวตนก็ได้ ถ้าผู้หญิงเป็นคนที่มีงานมั่นคงอยู่แล้ว เขาอาจจะอยากได้ผู้ชายที่เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนก็ได้นะคะ เพราะเขาอาจจะไม่มีเวลามาดูแลบ้านเรือนก็ได้ และยุคสมัยนี้งานบ้านมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้แบ่งแยกเนาะว่างานบ้านต้องเป็นของผู้ผู้หญิงผู้ชายห้ามแตะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่มันบอกว่ามันล้าสมัยและโบราณมากเลยอะใช่ไหมต่อให้ผู้ชายคุณอยู่คนเดียว คุณก็ต้องทำความสะอาดคุณก็ต้องล้างจานคุณก็ต้องซักผ้าเองอยู่ดีแหละ ถูกป่ะเออ <coughs> มันเหมือนกับว่าเขาต้องการให้คุณแบบสามารถที่จะจัดการดูแลบ้านเรือนได้นะคะไม่ต้องเน้นแบบมุแต่งงานจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวไม่มีเวลาให้บุตรไม่มีเวลาให้อย่างนั้น เขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นนะคะ เพราะเหมือนสถานะการงานนะเขาก็มั่นคงอยู่แล้ว <coughs> The Devil เจ็ด เจ็ดไม้เท้า Nine of Swords ดูเหมือนเขาจะกังวลใจนะ คือเขากังวลใจในเรื่องของรักสามเศร้า ในเรื่องของรัก รักที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน แสดงว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ น่าจะเคยผ่านความรักที่เป็น เป็นรักในความลับอะ รักที่มันไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน เขาค่อนข้างจะระแวง ระแวงในในจุดนี้มาก คือเหมือนกับว่าถ้าเขามั่นใจว่าคุณไม่ได้มีใครนอกจากเขาคนเดียว คือคุณไม่ได้เจ้าชู้หรือไม่ได้เอาเอาเขาเป็นคนในความลับอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะแสดงสถานะที่ชัดเจน คือลุยจีบคุณเต็มที่นะคะ พาคุณไปรู้จักพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ให้สถานะที่มั่นคงอ่ะที่ชัดเจนได้ แต่นั่นหมายความว่าเขาจะต้อง เขาจะต้องศึกษาคุณอ่ะ เขาจะต้องมั่นใจก่อนว่าคุณไม่ได้หลอกลวงเขา อืม คุณไม่ได้มีกิ๊กมีกั๊กมีคนคุยเจ็ดแปดเก้าสิบคน เออ ไม่ใช่อ่ะ คุณต้องเหมือนกับว่าจริงใจและมุ่งมั่นที่จะคุยกับเขาคบกับเขาเพียงคนเดียวนะคะ เขาต้องการตรงนี้ ถ้าเขามั่นใจในตรงนี้ได้ เขาก็จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณทันทีเลย อืม ห้าถ้วยเห็นไหม เขาเป็นผู้ซึ่งเคยผิดหวังในความรักมาแล้วเขากลัว กลัวที่ที่จะต้องเจอในรูปแบบนั้นอีก บางทีเขาอาจจะเป็นโสดมานานนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยผิดหวังในความรักมานาน จนทำให้ไม่เปิดใจกับใคร พอมาเจอคุณปุ๊บเนี่ย เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เลยอะ ในความรู้สึกเขารู้สึกว่ารักคุณ รู้สึกว่าชอบคุณเลย รู้สึกว่าอยากจะดูแล อยากจะเอาใจใส่กันและกัน แต่เขาก็ยังยังคงกังวลใจนะคะ ยังคงกังวลใจในเรื่องว่าตัวคุณน่ะมีคนอื่นอีกไหมนอกจากเขา อ่า ถ้าเกิดคุณ คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คนคนเนี้ย เหมาะสมกับคุณแล้ว ใช่แล้วคือคนที่คุณค้นหามานาน อาจจะมีการนัดเดทกันนัดคุยกันแล้วรู้สึกถูกใจแล้วให้สถานะการเป็นแฟนกันที่ชัดเจนแล้วแม่หมอแนะนำว่า คุณควรจะตัดคนอื่นให้หมดหมดอะค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะทำอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสในการมีครอบครัวที่ดีได้ เพราะดูคนคนนี้เขาจะให้ ให้ความเป็นครอบครัวกับคุณอย่างมั่นคงได้นะคะ เพียงแต่คุณต้องซื่อสัตย์กับเขานะ ซื่อสัตย์ตั้งแต่ครั้งแรก <laughs> ที่เราเริ่มคุยกันนะอะไรประมาณนั้นนะคะ เออเพราะเขาเคยเคยโดนลักษณะแบบนี้มาแล้ว แล้วเขากลัวกลัวที่จะต้องไปเจอสถานะแบบนั้นอีก ถ้าคุณคิดว่าคุณเจอคนที่เหมาะสมแล้ว ดีแล้วเนี่ย ก็เลือกเลือกเอาคนหนึ่งอะค่ะ แล้วคุณจะได้สถานะที่ชัดเจนมานะ แล้วเขาจะเลี้ยงดูคุณไหมอะ สี่ไม้สี่ถ้วยเห็นปะเขายังคงลังเลใจน่ะ กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นอยู่ เออหรือตัวคุณเองอาจจะมีตัวเลือกหลายเลือกอยู่นะยังไม่แน่ใจว่าจะเอาคนนี้ดีหรือเปล่าอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเฮ้ยถ้าเกิด เราดูแล้วว่าคนคนนี้โอเคที่สุดแล้วเนี่ย ก็ให้สลัดทุกคนทิ้งนะคะแล้วเลือกเอาเพียงคนเดียวแล้วความรักคุณจะสมหวัง The Sun มาเลยอุ้ย <coughs> The Chariot ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนต่างถิ่นนะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเนาะต่างศาสนาต่างวัยได้หมดนะรวมไปถึงดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆเลย มีชื่อเสียงมากๆ หนึ่งดาบ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีที่ ตัวเขาเองอ่ะ ไม่ได้โสด แต่ตัวเขาเองเนี่ยต้องการที่จะให้คุณเป็นคนในความลับ มันก็อยู่ที่ตัวคุณจะตัดสินใจแล้วนะคะว่าคุณ คุณพร้อมที่จะเป็นคนในความลับของเขาหรือเปล่า เออถ้าคุณยินดีอ่าคุณก็เป็นผู้กำหนดชะตาของคุณเองนะคะ อ่าแต่ถามว่าเอ้ยแล้วเขาจะเลี้ยงดูคุณได้หรือเปล่าอุปถัมภ์คุณได้หรือเปล่าเพราะหลายๆคนอาจจะไม่ได้ต้องการความรักจริงจังก็ได้ขอแค่มีคนมาอุปถัมภ์ก็เพียงพอแล้วในสภาวะวิกฤต เศรษฐกิจยามนี้อืม แปดเหรียญ อืม The Lover Knight of Wands นะคะ Knight of Pentacles The King of Pentacles โอ้โหฐานะออกจะมั่งคั่งร่ำรวยขนาดนั้นนะคุณไม่ต้องห่วงนะคะ เออยังไงยังไงเขาก็มีเงินมีทองให้คุณใช้อยู่สุขสบายนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีฐานะมียศศักดิ์สูง เป็นคนที่ ทำงานระดับผู้บริหารระดับสูงอ่ะเกี่ยวกับองค์กรต่างๆเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลด้วยแล้วก็เป็นคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลาในการทำงานได้นะแล้วเป็นคนที่ทำงานธุรกิจมากมายมีเล่นหุ้นเล่นอะไรโอ้โห การเงินการทองในระดับเจ้าสัวหรือเศรษฐีนีเลยแหละ ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจที่จะมีเขาเพียงคนเดียว โดยที่คุณไม่สนใจนะว่าเขาจะมีกี่คน เขาสามารถเลี้ยงดูคุณได้สบายสบายเลย ให้คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยู่บ้านดูแลลูกเต้าแค่นั้นแหละค่ะ <coughs> กรณีที่เป็นรักที่เป็นรักสามเศร้านะรักที่คนถ้าคนใหญ่คนโตแน่นอนแหละเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้และอาจจะมีคุณเป็นคนในความลับ ถ้าคุณโอเครับได้ ก็ไม่มีปัญหานะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองเขาดูแลคุณอย่างดี อ่าแต่ทั้งในทั้งนั้น ถ้าเกิดเขามีหลายๆคนอ่ะแต่ตัวคุณเองต้องมีเขาแค่คนเดียวไง มันดูเหมือนเป็นความเห็นแก่ตัวเนาะแบบตัวเขาสามารถมีกี่คนก็ได้แต่คุณต้องมีเขาเพียงคนเดียวเออนั่นแหละค่ะถ้าคุณสามารถมีเขาเพียงคนเดียวได้แล้วรับเขาได้ลักษณะแบบนี้เขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณเลี้ยงดูคุณอย่างสุขสบายนะ ถ้าเกิดเขามีคนเก่าอยู่แล้วแล้วคนเก่าเขาเนี่ยในความสัมพันธ์มันอาจจะ อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาวมานานแล้วเนี่ยอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะคุณกับเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้และอยู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนโสดและคุณก็เป็นคนโสด อันนี้ต้องบอกว่าเขากลัวมาก กลัวในเรื่องของ รักที่ไม่ซื่อสัตย์นะ รักที่แบบเผื่อเลือกอ่ะ เขาไม่เอาตรงนี้เลย ถ้าเขารู้ว่าคุณมีคนเผื่อเลือกอยู่ หรือคบเขาเป็นแค่ทางผ่าน คบเขาเป็นแค่ตัวสำรอง เขาจะดีดออกจากคุณทันทีเลยนะ อันนี้บอกไว้เลย แต่ถ้าคุณให้ความชัดเจนกับเขาได้ เขาพร้อมที่จะเดินทางมาหาคุณถ้าอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ และให้ความชัดเจน ให้ความรักคุณ ให้เกียรติคุณ อืม ให้คุณอยู่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนได้สุขสบายค่ะ เงินทองไม่ต้องห่วงเลยนะ คุณได้มีเงินก้อน จะกินจะใช้จะช้อปปิ้งอะไรเนี่ย คือได้เต็มที่เลยนะ อืม เอาเป็นว่าคุณจะมีคู่ครองที่เป็นลักษณะแบบนี้ สถานะที่เขาจะให้คุณได้ก็คือสถานะที่มั่นคงเลยนะคะ สถานะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอ่ะ สองฝั่งอ่ะรับรู้ บุตรหลานสองฝั่งรับรู้ หรืออาจจะลักษณะสังคมรับรู้ด้วยก็ได้นะคะ หรือสังคมอาจจะไม่ได้รับรู้ แต่ว่าคนในครอบครัวสองฝั่งรับรู้ด้วยกันได้นะคะ อืม และการเงินการทองเขาจะอุปถัมภ์คุณให้อยู่อย่างสุขสบายค่ะ มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตแบบไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำมาหากินอีกเลย อ่า โอเคเนาะ หน้าไพ่ก็แนะนำมาแบบนี้ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ จะเป็นผู้ตัดสินใจ ถ้าคุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณมีสิทธิ์เลือกได้ แต่ถ้ามีโอกาสเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ควรจะหยุดอยู่ที่คนใดคนหนึ่งก็พอนะคะ แล้วชีวิตรักคุณจะสุขสมหวังนะ โอเคค่ะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ